โหลครับ ได้ครับเจ้านาย โอเคครับเดี๋ยวผมรีบไปครับ มินไป ไปเจ้านายเรียกแล้ว
วันนี้ร้อนเนาะ
โอ้ย เนาะเข้าร่มดีกว่า เฮ้ย
คุณจะทำอะไรน่ะ ฉันว่าน้องเขาแกล้งป่วยเพราะไม่อยากไปเรียนหรือเปล่า
แต่ดูน้องเขาแล้วอ่ะผมว่าป่วยจริงนะ มิน เดี๋ยวผมไปช่วยน้องเขาก่อนแล้วกัน
แต่เจ้านายเรียกให้คุณไปพบด่วนนะเพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นหัวหน้าคนงานคุณรอโอกาสนี้มานานแล้วไม่ใช่หรอ ถ้าคุณไปช่วยน้องเขาอะ แล้วคุณไปช้าเจ้านายยกตำแหน่งให้คนอื่นแน่
มีน ถ้าเกิดว่าน้องเขาเป็นอะไรไปอ่ะต่อให้ผมได้ตำแหน่งวันนี้ผมก็ต้องรู้สึกเสียใจที่ผมไม่ได้ช่วยน้องเขาในวันนี้แน่นอน ยังไงอ่ะเรื่องงานเอาไว้ก่อน อ่ะ
แต่คุณ
น้องน้อง น้อง น้อง เป็นอะไรมากไหมเนี่ยฮะ
หนู หนูเป็นหัวหัวใจค่ะ
อดทนไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่พาโรงพยาบาล อ่ามาลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน อ่ะทีหลังทีหลัง
คุณเป็นญาติของคนไข้หรือเปล่าครับ
เอ่อ ไม่ใช่ครับ เออแล้วอาการของน้องเขาเป็นไงบ้างอะครับ
น้องเขาปลอดภัยดีแล้วครับ ดีนะครับที่มาโรงพยาบาลทันเวลา เดี๋ยวหมอจะจ่ายยาให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาเอกสารเนี้ย ไปชำระค่ายาที่ห้องการเงินได้เลยนะครับ
เออคือผม ครับ เอ่อเจ้านายครับ
เข้ามา
ครับ
วันนี้คุณมาสายสามชั่วโมง
เออแต่เจ้านายครับคือผมอธิบายได้นะครับ
พอ ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว ตำแหน่งหัวหน้าคนงานฉันยกให้คนอื่นไปแล้ว คุณไปได้ละ
ครับเจ้านาย สวัสดีครับ
ว่าไงฝน
พี่จูคะ ตอนนี้น้องอยู่โรงพยาบาล โรคหัวใจกำเริบอีกแล้ว ดีนะ มีคนพาน้องมาส่งที่โรงพยาบาลได้ทันเวลา ไม่งั้นน้องแย่แน่ๆเลย เออ พี่จุ คุณหมอบอกว่าคนที่พาน้องมาส่งที่โรงพยาบาลอ่ะ เขาชื่อนาทีค่ะ เขาจ่ายค่ายาให้น้องแล้วด้วย แต่ตอนนี้เขาไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะพี่
อะไรนะ คนที่ช่วยน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อนาทีค่ะ
โอเคโอเค ไว้พี่จะไปรับน้องที่โรงพยาบาลนะ แต่ตอนนี้พี่มีเรื่องด่วนต้องทำ แค่นี้ก่อนนะ ไว้พี่จะโทรหาน้องใหม่ นี่ เดี๋ยวก่อน
ครับเจ้านาย
วันนี้ที่คุณมาสาย เป็นเพราะคุณได้ช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนึงไว้ใช่ไหม
อ๋อครับใช่ครับ
คุณยังอยากเลื่อนตำแหน่งอยู่ไหม
เจ้านายครับคือผม
เจ้านายคะ เจ้านายยกตำแหน่งหัวหน้าคนงานให้คนอื่นแล้วไม่ใช่หรอคะ
ใครว่าจะให้เขาเป็นหัวหน้าคนงานล่ะ ฉันจะให้ทีเป็นผู้จัดการผู้จัดการ
จริงเหรอครับเจ้านาย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ